สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่เก๋ เลขเพื่อนบ้านนะครับ ในงวดก่อนก็เข้า 19 91 เข้าตรงๆ นะครับ บ่ได้ตามเพิ่นอีกมื้อหนึ่งก็ฝันเกี่ยวกับตัวเอง ออกอายุ 43 อีหลีนะครับ ก็มาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้แก้มือตามต่อพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดติดตามเลขฝั่งลาวแม่เก๋นะครับ แล้วก็ฝากเลขลูกชายงูขึ้นรถนำเด้อนะครับ ในงวดนี้ก็ลองไปตามว่างูขึ้นรถลูกชายเพิ่นทะเบียนใด ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
สวัสดีจ้า
เอา มื้อนี้เก๋นั่งเรียบร้อยเด้อนะครับ บ่ได้นั่ง เอา งูไป งูไป ผ้าปก <laughs> เอาหยอกกันสองคนเนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ตุ้ยบ่ได้มาเด้อนะครับ แม่ตุ้ยไข้หวัด
จ้า
ป่วยเลยบ่ได้ออกทำการแสดงเนาะ มื้อนี้ก็เลยเป็นหมอรวยฉายเดี่ยวนะครับ อ้าว เลขลาวแม่เก๋เข้าเด้อนะครับ ลงก่อนลาวออกมื้อหนึ่งเนาะนะครับ ก็คือเลขเพิ่นฝันเห็นงูใหญ่เกี่ยวหลักเสา
จ้า
อยู่กับปิดเนาะ
จ้า
ก็เลยตีให้ 198 197 ตัดให้ 19 98 แล้วก็ 97 เลขออกลาว 19 เนาะ ถือว่าแม่นเด้อนะครับ เลขลูกชายนี่ตามเลขไทยวะ ลูกชายบอกตัวใดก็
65
65 95 เนาะ
จ้า
ลูกชายบอก 95 65 ให้ตามรัฐบาลไทยเด้อนะครับ น้องปอนบอกเนาะ
จ้า
อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอาจดไว้ จดไว้ จดไว้ทำไม ไว้
จดทำไมเจ้าของเนี่ย
95 65 เด้อนะครับ ญาติพี่น้องลืมเลยจาดซื่อๆดอก <laughs> ญาติพี่น้องลืมมานะ เลขน้องปอนเนาะ
จ้า
ก็คือ 65 95 ตามนี้เนาะ
จ้า
เออ เว้าหยอกม่วนๆกันซื่อดอก
จ้า
คือพ่อหลวงพ่อเทศน์นะ หลวงพ่อเทศน์เด้ คนกำลังง่วงเนาะ กำลังฟังเทศน์ดีๆ กำลังเงิมเคอๆเนาะ คนก็กระลาด เฮ้ย คนก็ตื่นเงียบนะ เลยคือพ่อ ก็เลยหยอกเอฟซีว่าหั่นเนาะ เอา คือว่าอันแม่เก๋ฝันได้ก่อน จะว่างู
ฝันว่าไปเก็บเห็ดอยู่โรงที่เพิ่นปิดจ้ะ เพราะว่ามันมีงู ไอ้ที่กระสอบป่านเฮาแก่แหม ส่ำนั้นแหมจ้ะ แต่ว่าไอ้งูตัวนี้ ไอ้บ้านโคกสง่าเพิ่นเอาไป
เพิ่นเอาไปเนาะ
แต่ว่าเพิ่นอยู่บ่ได้ เพิ่นเอาไปได้ 9 มื้อ มันฮ้อน เพิ่นก็เลยมา
เอามาคืน
เอามาคืน บัดนี้ก็เลยต้องปิด บ่ให้เข้า
ปิดป่า
จ้ะ แต่ว่าเก๋ฝันว่าได้เข้าไปเข้าไปลึกๆ
คือเก่า
เออ ก็บ่มีหยังจ้ะ ไปเก็บเห็ดบ่ได้เห็ดดอกจ้ะ บัดนี้ได้มา มาเซามีแฮงตะปูแม่ แต่ว่าตะปูไอ้มันยังเป็นแบบเก่าอยู่แหม แบบกระปีบ
เป็นกระปีบ นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง นี่เนาะ
เป็นกระปีบจ้ะ เป็นกระปีบแบบนี้
โอ้ มีฮอดภาพประกอบครับ มีฮอดภาพประกอบพี่น้องเอ้ยเฮีย
จ้ะ
ที่แบบนี้เลยวะ
มีเสาตรงกลาง
เนี่ย ที่แบบนี้วะ
จ้ะ แล้วมีเสากลาง อันนี้ก็ได้เป็นนั่ง นั่งได้สักพักอะ บ่มีหยังปาน ก้มๆ เว้ากันจ้ะ ในฝัน แล้วเงยหน้า งูตัวนั้นมันก็เลยเลื้อยมา ขาตายแล่นหนีบ่ได้จ้ะ แล่น แต่ว่าเลื้อยผ่านเฮา ไปพันอยู่รอบเสา ไอ้ตะปูจ้ะ
หมอรวยที่ 918 เนาะ
จ้ะ
เอานะครับ เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อนะครับ 1918 ลงให้ เลขออกลาว 91 อีหลีเนาะ ครับ แต่ว่าเลขนอกลูกชายแม่เก๋นี่ 65 95 อย่าลืมรัฐบาลไทยเด้อนะครับ มื้อวานเขาว่าแม่เก๋ก็ฝันมื้อวานน่ะ
โอ้ มื้อวานฝันว่าเจ้าของอ้วน อ้วน อ้วนแล้วก็บวม บวมแบบ บวมแบบ ไม่แต่บวมแบบ
ท้องแตก
ท้องก็แตก แล้วเขาก็ แต่ว่าบ่ตายเลยจ้ะ คลำท้อง พอแตกแล้วก็คลำท้องเจ้าของ เอิ้นให้คนพาเจ้าของไปหาหมอ
ไส้ออกวะ
เลือดออก
โอ้ เลือดออก
เฮ็ดจังซี่เว้ย เลือด เลือด
กุมไปเลย กุมไปเลย
เออ เลือด พาเจ้าของไปหาหมอ เอิ้นจั่งใดก็บ่มี บ่มี ก็ในฝันก็ย้านเจ้าของตายเนาะ เอิ้นผัวก็บ่อยู่ ผัวไปขายปลาทู ลูกก็ไปโรงเรียน เอิ้น เอิ้นก็บ่มีคนมาซอย ก็เลยย้าน ย้าน ย้าน ย้านจนเจ้าของตื่นไง เข้าใจ ย้านจนเจ้าของตื่น
ออกลาววัน 43 ทั้งบนทั้งล่างเลย
<laughs>
ลาวให้แม่นมาได้วันเนี่ย ได้ฮอด 43 ได้ 34 พร้อม
ก็บ่ฮู้จ้ะ
โอ้ ถือว่าแม่นทั้งเนาะ เอานะครับ แม่เก๋เนี่ยลาวแม่นอีหลีกันเนาะ นะครับ หมอรวยก็มาตามมาอีกครั้งนี้ เพื่อว่าพี่น้องเอฟซีเพื่อช่วยมีโชคมีชัยนำแม่เก๋ 9119 เนาะ อยากซอยแม่เก๋ก็ติดต่อมาเด้อนะครับ หมอรวยก็มาเป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็สิมาตามเรื่องราวนำว่าเพิ่นฝันไป มีฝันไหมไปแม่เก๋
บ่จ้ะ
ทันได้ฝันเนาะ
จ้ะ
รอมื้ออื่นเนาะ
จ้ะ
เลขมื้ออื่นก็คือหยังก็คืออัน
ลาว
ลาวมื้ออื่นวันที่ 15 เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเฮาก็มาฝากเรื่องน้องปอนก็แล้วกันเนาะ
จ้ะ
อย่าพี่น้องลืมเนาะ ฝากเลขน้องปอนไว้ เพิ่นบอกพ่อเพิ่นติ
จ้ะ แต่ว่าฟังกันยังไงบุ ฟังคนละโต ฟังได้คนละโต
สามีฟังไปตัวใด คือว่า 76 ติเพิ่นว่า เอาสามีฟังเนาะ ลูกชายบอกเนาะ ที่บอกว่าลูกชายบอกด้วยเนาะ ลูกชายบอกเลข
ลูกชาย 18 เขียนให้
ยังขึ้นมักเด้อ
เอามีคนถือว่าจะว่าไปออกฮานอย
ออกฮานอยติ
ฮานอยมื้อวันอังคาร
โอ้ย ก็สิลงวันนักพาให้ จ้ะ ให้ 67 หรือ 76 นักพา
เอ๊ะ
ของเจ้าลูกชายบอกตัวใดก่อน
67 76
67 เนาะ 67 เด้อนักพานี่ อันนี้พ่อได้ยินเด้อเนี่ย
<laughs> คนละโต คนละโยชน์เลยอะ
แม่ได้ยิน
นั่งนำกันน่ะ
ดวงไผดวงมันแม่เนาะ
เออ แม่ได้ยิน 56 บ่ แม่ได้ยิน 56 แม่เด้อนะครับ ได้ยิน ได้ยินคนละตัวเด้
อ้าว ลูกชาย
นำมาเด้
ลูกชายสุดที่รักแน่
ลูกชายใหญ่บ่
จ้ะ ไอ้งูเขียวน้อยเพิ่น
ขึ้นรถ
เออ ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หมู่เพิ่น ทะเบียน 18
ยังขึ้นมักบ่
ลูกชายบอก
คือว่าน้องปอนก็บอกเลขแล้วเนาะ
บอกคือกันจ้ะ แต่ว่าอันนี้ลูกชายสุดที่รัก
น้องปอนเนี่ยบอกหยังก็ 65 หรือ 56
จ้ะ
บอก 65 เนาะ
จ้ะ
65 เอา กัน 95 เด้อนะครับ บาดนี้ ผู้พ่อได้ยินนี่
พ่อได้ยิน
67 แปลกเด้อ ลูกบอกเลขสองคนผัวเมีย ได้ยินบ่คนละตัว
เออ นั่งนำกัน งง
เออ งงเนาะ อาจจะเป็นเพื่อนบ้านหรือเป็นไทยก็ได้เด้อนะครับเนี่ย น้องปอนเนาะ น้องปอนบอก เดี๋ยวว่ารถ ทะเบียนรถลูกชายฝากมา 18
จ้ะ
18 เด้อนะครับ ลูกชายฝากมา พวกนี้เพิ่นเป็นคือน้ำเพิ่นมักอำลำ อำลำอยู่เนี่ย รัฐบาลไทย
มื้ออื่นมาทางลาวเธอโค้งสุดท้ายบ่
เออ มื้อนี้มาตามลาว
บ่ได้นอนตะเวนซะบ่
โอ้ นอนแล้วก็ฝันดอก คนสิฝัน
<laughs>
ปกติเจ้าอะล่ะ แต่ว่านอนในทันละ อย่าไปเบิ่งข่าวเดือกหลาย
บ่มีทีวี
เดี๋ยวมีทีวีบ่ เบิ่งแต่โทรศัพท์บ่
จ้า
เอานะครับ แม่เก๋ก็ยังอยากให้ตามเลขลูกชายน้องปอนเด้อนะ น้องปอนบอกเลข ผู้พ่อได้ยิน 76 ผู้แม่ได้ยิน 65 ก็เลยกันให้พร้อมเป็น 95 97 เนาะ อันนี้คือเลขน้องปอนบอกเด้อนะครับ อยากให้ไปถึงรัฐบาลไทย หรือสิไปลาวมื้ออื่นก็ได้ หรือผู้ใดอยากให้ชัดเจนก็ถ่าลาวมื้ออื่น หาแม่เก๋ฝันเนาะ ส่วนเลข 65 67 นี่รัฐบาลไทย ที่แน่ๆ น้องปอนบอกเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นฝากเลขลูกงูขึ้นรถลูกชายใหญ่เพิ่น 18 เพิ่นเว้าดุๆ ก็บ่แน่อาจจะออกลาวก็ได้ เอา ให้โชคให้หมานนำแม่เก๋เนาะ ถือว่าเพิ่นฝันแม่นผู้หนึ่งนะครับ สำหรับแม่เก๋ ผู้ใดโชคหมานนำแม่เก๋ 19 นะครับ หรือเลขลาวแม่เก๋ ติดต่อมาได้ เดี๋ยวหมารวยส่งมาให้แม่เก๋ทุกบาท ส่งสตางค์ถึงมือแน่นอนเด้อนะครับ แต่ว่าโอนมาแล้วบ่บอกก็คือถึงมือหมารวยแน่นอนเนาะ <laughs> เอามันไว้จักเวียนแต่ใหญ่ไผเนาะ <laughs> ให้บอกมาก็ให้แล้ว บ่บอกก็เสร็จหมารวยแล้ว เออ ก็ทักทายมาได้เด้อ บ่เป็นหยังนะครับ ทักเข้ามาในข้อความช่องก็ได้ บ่เป็นหยัง หมารวยบ่ว่าเนาะ ก็คือบางทีหมารวยก็ตกบกพร่องอยู่ดอก เพราะว่าบางทีอะ
เก๋ว่าสิไปคอมเมนต์นำ
เออ
แต่ว่ามันเขียนว่าคุณยืนยันจะมีช่องอีหยัง เก๋ก็เลยบ่กล้า
โอ้ คือแม่เก๋ตอนนั้นลง ตอนนั้นมีจีเมล
จ้ะ
เขาเลยตอนนั้นกรอก ตอนนั้นคอมเมนต์
พอเก๋จะพิมพ์ว่าไอ้เขา อันเพิ่นอวยพรวันเกิด
เออ เออ
คำพาแหม
เออ
เก๋ว่าสิเข้าไปสาธุ
ขอบคุณอยู่ว่าเจ้
ขอบคุณสาธุเพิ่น วันนี้พอเก๋จะไป ไปคอมเมนต์มันบอกว่าต้องยืนยันช่อง เก๋ก็ได้ไปสาธุนำบ่ได้ แต่ว่าเก๋อ่านอยู่
ครับ ครับ ครับ
เก๋ว่าสิ
ครับ คอมเมนต์นี่เนาะ
เก๋ว่าสิเข้าไปสาธุแล้วก็ขอบคุณเพิ่นนะ
คอมเมนต์ดีๆ เด้อพี่น้องนะครับ แม่เก๋เพิ่นเป็นคนอ่อนไหวเด้อ เอฟซีให้เพิ่นแน่เพิ่นก็คิดมากเด้
<laughs>
คอมเมนต์แนวดีๆ เนาะ เฮาติดตามเพิ่นตลอด เฮามีทั้งโชครัฐบาลไทย ทั้งลาวเด้อ แม่เก๋ลาวเป็นคนฝันแม่น เป็นคนที่มีเจ้าแม่หรือเทพที่เพิ่นรักษาเพิ่น เพิ่นมีองค์ครูเนาะ เพิ่นแนวเพิ่นไปครอบครูมา ก็สิมีสัมผัสพิเศษเนาะ สำหรับแม่เก๋ก็ถือว่าแม่นของเพิ่นคักอยู่ สมัยก่อนนี่เพิ่นอยู่เพิ่นเบิ่งดวงคนก็แม่นเด้ ซุมื้อวางมือแล้ว
บ่ว่า แต่ว่าตอนนั้นมันสวดมนต์ มันก็เลยแบบ
แม่นเนาะ
มันก็เว้า พอเฮาเว้าปั๊บ มันคือเฮาขึ้นครูแล้ว ให้คำเว้าอิหยัง ปู่บอกว่าให้คำเว้าเฮาเป็นจริง เว้าแล้วให้คนนับถือ ให้มันมีน้ำหนักอิหยังนี่ล่ะ
เออ หมายถึงว่าเฮาเบิ่งหยังก็แม่นเนาะ
เออ แต่ว่าพอเฮาสวดมนต์ซุมื้อ ซุมื้อ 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 ทุกซุมื้อแม่นบ่ล่ะ เฮานั่งสมาธิ 15 นาที กวาด หยาดน้ำ กวาดให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็เทวดาคุ้มครองกายเฮา บ่ล่ะ
ครับ
ก็ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ว่าจะเริ่มแล้วล่ะ เพราะว่าเริ่มปวดหัวละ เริ่ม
โอ้ เพิ่นอยากให้สวดแล้ว
เริ่มแบบ เริ่มปวดหัวแบบ ได้บอกว่าถ้าลูกขึ้นโรงเรียนใหญ่ ลูกจะเริ่มกลับมาสวดมนต์ ขึ้นธูปบอกมันเนาะ เพราะว่าถ้าบ่สวดหลายๆ ก็ปวดหัว มึน
วัดความดันเทื่อบ่
ฮะ
วัดความดันบ่
วัดปกติล่ะ
ปกติแต่ปวดหัวเนาะ
แต่ว่ามันคือเฮาฮู้โตเฮานะ
ฮู้ว่าเพิ่นอยากให้เฮาปฏิบัติ
เออ
นะครับ ก็
เพราะว่าเพิ่นบ่ขออิหยังมากมาย แค่สวดมนต์ สวดมนต์แค่นั้น
ครับ เอา ก็อย่าพลาดเนาะ สำหรับแม่เก๋เด้อนะครับ เพิ่นเป็นคนที่มีเซนส์เนาะ เพิ่นมีโชคมีชัยเนาะ เพิ่นก็ส่งลูกเรียนอยู่เดี๋ยวนี้ ลูกก็เรียนไอ้ ปวส
จ้ะ
ปวช ปวส แล้ว ปวส แล้วเนาะ
จบปีที่แล้วแล้ว ปวช
เออ ปวช จบแล้ว วันนี้ต่อ ปวส
จ้ะ
ก็ใช้เงินหลายเนาะ ก็
อีก 2 ปี
2 ปีเนาะ เพิ่นก็ถือว่า เพิ่นก็สิแบ่งปันพี่น้องเอฟซีล่ะ พอได้ส่งลูกเรียนเพิ่นว่า ลูกเต้า
สาธุ
แม่เก๋เพิ่นก็เป็นคนที่มีเซนส์ฝันแม่น ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับ ติดตามนี้บ่พลาดแน่นอนสำหรับแนวทางแม่เก๋ ทั้งรัฐบาลไทยและฝั่งลาวเนาะ ถือว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่ง ล่าสุดนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ หาขอบคุณแม่เก๋หลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปัน เดี๋ยววันมื้ออื่นตามต่อ
จ้ะ
สำหรับลาวเนาะ
จ้ะ
ครับ มื้อนี้ก็เอาเลขไทยไปก่อน หรือจะเป็นลาวก็ได้สำหรับ